จ่ายแค่หลักร้อยแต่ได้ทานเนื้อวัวราคาหลักล้านมีอยู่จริงค่ะ ขอยกให้ที่นี่เป็นร้านยากินิคุที่ทำถึงที่สุด เพราะเขา import วัวทั้งตัวจากญี่ปุ่น เป็นเนื้อซากะ A5 มาเสิร์ฟให้ในราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อย วัตถุดิบพรีเมียมดีแบบให้คะแนนเต็ม 10 ไม่หัก เนื้อนุ่มลายสวยแทบละลายในปาก การันตีได้เลยว่าสายเนื้อย่างถ้าได้มาลองทานหนึ่งครั้งคือต้องติดใจตลอดไปแน่นอน
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ MAWARI YAKINIKU & SHABU SHABU พิกัดโครงการ The Ground เลียบด่วนรามอินทราภายในร้านบอกเลยว่าสวยจึ้งตกแต่งสไตล์ modern Japanese เหมือนได้ว้ามานั่งทานที่ญี่ปุ่นกันเลย มีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลยครับน้องๆพนักงานคือน่ารักบริการดีทุกคนประทับใจมากครับ และนี่คือหน้าตาของเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมดวันนี้ ก่อนอาหารจะมาเสิร์ฟเขาก็จะมีwelcome drink ที่เป็นสาหร่ายโมซุกุมาให้เปิดต่อมรับรสกันก่อนรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆเรียกน้ำย่อยได้ดีมากเลยครับ
เริ่มกันที่เนื้อจานแรก
กับเซอร์รอยคาบายากิ
ที่เซอร์ไพรส์กับการจัดเสิร์ฟของเขามาก ๆ เชฟจะ diamond cut มาสวย ๆ แบบนี้ แล้วเนื้อคือจะยืดได้เยอะมาก ๆ แบบนี้เลยค่ะ ก่อนย่างน้องพนักงานก็จะราดซอสให้ชุ่มเพื่อเพิ่มรสชาติ และชอบตรงที่เขาจะมายืนย่างให้เราด้วยทำให้ได้ความสุกแบบพอดี จากนั้นเขาก็จะนำไปตัดให้แบบพอดีคำแล้วนำมาจุ่มซอสโมมิ garlic butter ย่างต่ออีกนิดก็ทานได้แล้ว เนื้อย่างจะมีไขมันแทรกมีความหอมกลิ่นควันถ่านแบบนี้อร่อยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยค่ะ
มาต่อกับจานที่2 Flower กิวตันจะเสิร์ฟมาเป็นลิ้นวัวชิ้นหนาๆแบบนี้ พอย่างไปสักพักก็จะกางออกเป็นรูปดอกไม้ ตอนระหว่างย่างเขาก็จะนำไปจุ่มซอส garlic butter ความหอมคือลอยมาเตะจมูกยั่วน้ำลายแบบสุดๆเลยครับ ได้texture ที่กรึบๆแต่ด้านในยังคงความฉ่ำจุยซี่ แล้วตัดเลี่ยนด้วยเครื่องเคียง กับซุปเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นคืออร่อยแสงออกปากมากๆเลยครับ
และ 2 เมนูใหม่ที่ขอ proud to present กับเซนสุยากิและ MAWARI เบอร์เกอร์ ตัวเซนสุยากิจะเป็นเนื้อซากะวากิวส่วนที่พับได้ ย่างแบบสุกกำลังดี แล้วเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มของเขาแบบนี้คือดีไม่ไหว ส่วน MAWARI เบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ที่ผสม2 texture ทั้ง smash และสเต็กเสิร์ฟมาแบบชิ้นใหญ่เบิ้ม top มาด้วยไข่แดงและทรัฟเฟิลคุณแฟนนี่บอกอร่อยฟินจนเก็บสีหน้ากันไม่อยู่เลยค่ะ
มาปิดท้ายกันด้วยสลัดปลาเงิน และมากุโร่ซูชิเซตที่คุณแฟนผมก็ขอเหมาหมดเลย ชมไม่หยุดว่าสดอร่อยมาก เขาบอกอยากจะมี 10 ท้อง ไว้รองรับอาหารของที่นี่ให้หมดเลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงยาวไปจนถึง4ทุ่มปักหมุดมาก็ได้เลยนะครับ ที่โครงการ The Ground เลียบด่วนรามอินทรารับรองว่าจะต้องติดใจ จะอยากกลับมาทานบ่อยๆเหมือนเราสองคนอย่างแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย